สวัสดีทุกคนกันด้วยวันนี้เรามาอยู่ในอีเวนต์ของ The Hunt Mega Edition เช่นเคย แล้ววันนี้ผมจะมาสอนรับเหรียญตาของ map ที่มีชื่อว่า Pressure นะครับหรือว่า map ความกดดันนั่นเอง วิธีการรับเป็นอย่างไรนั้นเราไปรับชมกันเลย เมื่อเข้ามาใน map แล้วมันจะขึ้นหน้าต่างให้เรากดวาร์ปไปที่ The Hunt ก็ให้เรากดปุ่ม Yes ปุ่มสีเขียวได้เลยนะครับ เมื่อเรากดแล้วก็ให้ทุกคนขึ้นมาบนเรือดำน้ำนะครับ ซึ่งเราเล่นได้เพียงแค่คนเดียวเท่านั้นนะครับ ไม่มี two player หรือ three player นะครับ คือแค่คนเดียวเท่านั้นอะเมื่อเราวาร์ปมาแล้วก็ให้เรากด E ตรงนี้นะครับ เป็นการข้ามนะ และให้เรารอประตูเปิดนะครับ โอเคนะครับ เมื่อมันปูทางมาให้เราแบบนี้แล้วก็ให้เราเดินมาด้านนอกหลังจากนั้นให้เรามาหยิบโค้ดที่อยู่บนโต๊ะตรงนี้นะครับ ที่เป็นกระดาษนะกด E เก็บโอเคนะครับ เมื่อเราได้กระดาษมาแล้วก็ให้เรามาที่หน้าประตูตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้เราใส่โค้ดที่อยู่ในกระดาษนะครับ โอเคนะครับ เมื่อเราใส่โค้ดเสร็จแล้วประตูก็จะเปิดนะครับ เราจะต้องเดินไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะถึงเลขที่หนึ่งนะครับนะ ก็คือประตูมันจะนับถอยหลังเรื่อยๆ และเวลาเราเจอมอนนะครับ เราจะต้องจ้องหน้ามอนไว้นะครับ ห้ามละสายตานะ แล้วก็เราสามารถเปิดแฟลชใส่ผีให้ผีหลับตาได้แบบนี้นะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ แล้วก็มันจะวาร์ปไปตรงจุดที่มันมีท่อนะครับ เพราะฉะนั้นให้เราสังเกตดีๆนะครับ ในเกมจะมีผีทั้งหมด สาม ตัวนะครับ ตัวแรกผมอธิบายไปแล้ว ต่อมาตัวที่ สอง อันนี้จะมาคล้ายๆรูปแบบ rush นะครับนะ ก็คือถ้าเกิดเราได้ยินเสียงหรือว่าเราเห็นตัวผีทหารเนี่ยนะครับแอบตู้ก็ให้เราแอบตู้ตามนะครับ ต่อมานะครับผีตัวสุดท้ายก็คือเราจะต้องเอาไฟนี่แหละนะครับฉีดใส่มันนะครับนะก็คือเปิดแฟลชใส่มันนั่นแหละนะครับตอนมันมามันน่าจะมีเสียงคำรามบอกอยู่นะครับโอเคนะครับเมื่อเรามาถึงประตูที่ สาม แล้วนะครับนับจากเลข สี่สิบ ไปถึงเลขหนึ่งนะครับก็คือนับถอยหลังนั่นแหละนะครับมันจะมีปุ่ม E อยู่ตรงนี้นะครับก็ให้เรากด E แล้วก็ให้เรานะครับขึ้นมาด้านบนสะพานตรงนี้นะครับแล้วก็ให้เราเดินมาอีกฝั่งนึงนะครับตรงนี้เนี่ยนะครับตัวมอนจะเลิกตามเราแล้วนะก็ให้เรามากด E ตรงตู้ตรงนี้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยตัวผีทหารนะครับหรือว่ามอนในเกมก็จะมาส่งเราแบบนี้นะครับเป็นการจากลาที่ยอดเยี่ยมมาก หลังจากนั้นก็ให้ทุกคนนะครับ speedrun ตามผมมาได้เลยนะครับตรงนี้เนี่ยนะครับจะง่ายแล้วนะเพราะว่ามันไม่มีมอนตามแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราเดินได้แบบสบายไม่ต้องระแวงแล้วให้เรามาที่โต๊ะควบคุมตรงนี้นะครับแล้วก็ให้เรากด E นะครับดึงคันโยกแบบนี้นะครับหลังจากนั้นให้เราหันมาด้านหลังนะครับเราก็จะเห็นมือของเซบาสเตียนะครับที่ถือโทเค็นแบบนี้ก็ให้เรากด E เก็บโทเค็นนะครับหลังจากนั้นก็ให้เรารอเรือดำน้ำโผล่มาแบบนี้นะครับและให้เราขึ้นมาบนเรือดำน้ำนะครับหลังจากนั้นก็ให้เรามากด E ตรงปุ่มตรงนี้ และเราจะได้ตัวเหรียญตาของ The Hunt มาแบบนี้นะครับวิธีการรับก็มีเท่านี้แหละครับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยสำหรับวันนี้ก็ไปละครับ bye.